สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เจอกับป้านุ้ยนะคะ วันนี้ป้านุ้ยกำลังจะไปกางเต็นท์นะคะ เปลี่ยนที่นอนกันอีกเช่นเคยนะคะพอดีช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่หยุดหลายวันนะคะ วันนี้เราก็เตรียมเสบียงไปเพียบเลยด้านหลังนะคะ วันนี้ป้านุ้ยก็จะไปใกล้ๆนะคะ เราก็จะไปนอนที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้เราจะไปพักที่ไหนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะคะ แล้วก็วิวด้านหน้าจะเป็นยังไงนะคะพอดีช่วงนี้เนี่ยติดต่อไปหลายที่เลย แต่ก็ช่วงหยุดยาวคนเยอะนะคะ บางทีเราก็ต้องหลีกเลี่ยง ถ้าคนไหนที่ไหนคนเยอะบรรยากาศดีเนี่ย ถ้าช่วงหยุดยาวเนี่ย คือมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเวลาไปกางเต็นท์คือห้องน้ำนะคะ ก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าคนใช้เยอะนะคะ วันนี้เราก็จะไปพักกันอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าตอนนี้ป้านุ้ยถึงไหนแล้ว ตอนนี้เรากำลังขับขึ้นเนินเขาแล้วนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่เส้นถนนที่เป็นไปทางหล่มสักอะค่ะ ชุมแพคอนสารแล้วก็หล่มสัก ตอนนี้นะคะเราก็จะเริ่มถึงทางเลี้ยวแล้วนะคะ เส้นนี้ก็จะไปเลี้ยวขวาไปน้ำหนาวตรงไปไปอำเภอหล่มสักนะคะ วันนี้เราจะพักกันใกล้ๆนะคะ ไม่ได้เดินทางไกลเพราะว่าช่วงหยุดหลายวันก็รถก็เยอะด้วยนะคะ เราเลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะ เส้นน้ำหนาวของเรา อันนี้คือป้านุ้ยก็ทำคลิปหลายรอบแล้วเพราะว่าเราก็มาเส้นนี้หลายรอบมากนะคะ อีกประมาณอำเภอน้ำหนาวคือ 20 กิโลนะคะ แต่เราก็จะไม่ได้ไปถึงตัวอำเภอนะคะ ที่เราไปพักวันนี้กางเต็นท์วันนี้ก็จะถึงก่อนนะคะเส้นนี้ก็จะเป็นทางคดเคี้ยวนิดนึงนะคะ รถเก๋งรถอะไรก็ขับได้สบาย แล้วเขาก็มีประมาณ 3 เลน ก็เป็นบางช่วงที่เขาบีบเหลือ 2 เลนนะคะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นปลายฝน จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ ก็ประมาณเห็นเขาประกาศว่าประมาณกลางเดือนตุลา นี่ก็จะมีความเขียวนะคะ วันนี้ท้องฟ้าใสนะคะ อากาศด้านนอกอาจจะร้อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนกลางคืนจะหนาวไหมนะคะเดี๋ยวต้องรอดูก่อน เส้นทางแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะป้าหนุ่ยก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ วันนี้เราจะกางเต็นท์กันอยู่ที่ลูกตาลโฮมสเตย์นะคะ มีทั้งบ้านพักแล้วก็มีลานกางเต็นท์ให้ด้วยนะคะ เมื่อวานป้าหนุ่ยเพิ่งโทรมาจองเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิวกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้เราจะกางเต็นท์กันที่จุดนี้เลย ก็จะมีสนามหญ้าเล็กๆตรงนี้ เขาก็มีมุมให้เราอันนี้อยู่นะคะ มุมล้างจานด้วย เดี๋ยวเราเดินลงไปตรงนี้ชมวิว ว้าว อุ้ยหวาดเสียว โอ้ ได้แล้ว นี่ค่ะวิวของเขา ก็สวยอยู่ค่ะ นี่ค่ะสถานที่เราจะกางเต็นท์ เดี๋ยวก็จะมีคนอื่นๆด้วย ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มจะกางเต็นท์ก่อนนะคะ ตอนนี้อากาศร้อนมากนะคะ 11 โมงเองนะคะ ตอนนี้เต็นท์ป้านุ้ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ประกอบขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะกางเต็นท์ใหญ่กันนะคะ เพราะว่าเราจะนอนที่นี่2 คืนด้วยกันนะคะ ตอนนี้เต็นท์ป้านุ้ยก็ยึดสมอเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ผ้าคลุมเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มขนของเข้าเต็นท์กันเลยดีกว่า ตอนนี้นะคะป้านุ้ยก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้กางเต็นท์หลังใหญ่ tarp มันก็จะสั้นๆกระเปาะกระแปะอยู่นะคะ วันนี้เรายังไม่มีเพื่อนมานะคะ เราก็จะได้ไปเก็บภาพบรรยากาศถ่ายรูปวิวสวยๆนะคะ ที่เราเห็นด้านหน้าตรงนั้นนะคะ ใต้ตึกตรงนั้นนะคะ จะเป็นห้องน้ำอยู่3ห้องด้วยกันนะคะ ที่นี่ก็ค่าจองค่ากางเต็นท์ก็วันละ150ต่อคนต่อคืนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ป้านุ้ยกำลังจะมาถ่ายรูปวิวสวยๆนะคะ มีบ้านพักบริการนะคะ เพราะว่าเขาขึ้นชื่อว่าเป็นลูกตาลโฮมสเตย์นะคะ ด้านบนสุดตรงนั้นนะคะ วิวน่าจะสวยนะคะ เขามีห้องพักหลากหลายแบบเลยนะคะ ที่นี่ราคาก็น่าจะไม่แพงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ป้านุ้ยกำลังจะไปถ่ายรูปก่อนนะคะ โอ้ยมีกล้วยไม้ด้วยอ่ะ สวยนะ แล้วเขาเปลี่ยนมุมเป็นยืนได้ไหม ยืนจะน่ากลัวไหมเนี่ย ให้อารมณ์แบบสวยๆ เห็นไหมคะ เขามีประดับกล้วยไม้ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ป้านุ้ยจะพาทัวร์ ถ่ายรูป ก็จะมีสินค้าสามอัน ถ้านั่งถ่ายรูปเป็นแบบกับเพื่อนเยอะๆ น่าจะสวย ว้าว กลัว <laughs> เสียงกล้อง